สวัสดีครับ วันนี้จะมาเข้าสาย solid state relay ของ Carlo Gavazzi ที่เป็นรุ่น 3 ถึง 32 โวลต์ให้ดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่นำมาทดลองวันนี้ก็มีตัว solid state ตัว temp control ของ Chimax นะครับที่ output เป็นพัน12 โวลต์นะครับ แล้วก็มี heater แล้วก็ thermocouple Type K solid state relay <coughs> จะมีฝั่ง input ก็คือ A1 A2 แล้วก็มี output ที่เป็น L1 T1 นะครับ L1 เนี่ยก็คือไฟ 220 โวลต์ รับมาจากเมน ผมใช้ไฟ 220 จากตัว temp control จาก supply ของตัว temp control เลยนะครับ จัมมาเลย ส่วน T1 เนี่ย ออกจาก T1 ต้องไปยังโหลด โหลดของเราก็คือ heater heater จะมีสายสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน ผมให้สายสีดำเป็นไฟนะครับ 220 โวลต์ สีน้ำเงินนี้เป็น neutral ก็สายที่ 220 ก็เข้า T1 เลยครับ แล้วก็สีน้ำเงิน ผมก็มาจ้ำกับอันเดียวกับ supply ของ temp control ส่วน output ของ temp control ที่เป็นไฟบวกและลบ แดงคือบวก ดำคือลบนะครับ ก็เข้าไปต่อกับ input ของ solid state แดงคือบวกนะครับ A1 คือบวก สีดำ สีดำคือไฟลบ ต่อเข้า A2 แค่นี้ครับ เสร็จเลย ลองมาดูกันครับ เดี๋ยวลองเสียบไฟ โอเค output temp ทำงานนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ DC ให้กับตัว solid นะครับ ไฟ solid ติดเป็นสีเหลืองอย่างนี้แสดงว่า output เนี่ยทำงาน heater ทำงาน โอเคนะครับ สวัสดีครับ